สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมเลยค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ตามหารถครอบครัวมินิแวนนะคะ ขนาดกลางอยู่นะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถเข้าใหม่ไม่ไม่น้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือปีสูงมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ลูกค้าจ๋าดอกเบี้ยของเรานะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปได้ เช่นกันนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์รองนะคะ ยอดจัดเราก็เยอะอยู่นะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะไม่พูดมากให้เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ในส่วนของรถมินิแวนคันนี้นะคะ เป็นรถของแบรนด์ Suzuki นะคะ ตัว Ertiga เป็น หนึ่งจุดห้า จี แอล นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายของเจ้า Ertiga คันนี้นะคะ เป็นราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนก็อยู่ที่ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากผ่อนยาวๆ เจ็ดสิบสอง งวดก็ได้เลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาหนูเล็กเลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ก็ง่ายๆเลยนะ ลูกค้าแค่มีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นเลยนะคะ รับทุกอาชีพนะคะ มีบริการไฟแนนซ์จัดส่งไปให้เซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าค่ะนะ อ่ะเรามาดูในส่วนของการรีวิวรถคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยลูกค้าเห็นไหมดวงไฟมาแบบใสๆกริ๊กๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ แล้วก็เป็นไฟลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยก็เป็นโครเมียมแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ จุดเด่นของเขาเลยนะโฉมหน้าออกทรงสปอร์ตด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า ในส่วนของด้านล่างเนี่ยเขาก็เสริมช่องสำหรับใส่ไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่คันนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ใส่มา หากลูกค้าท่านใดออกรถกับหนูเล็กนะคะ แจ้งว่ามาจากคลิปเรียวของหนูเล็กนะ หนูเล็กติดไฟตัดหมอกให้ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไม่พอแถมในส่วนของน้ำมันให้นะ เติมน้ำมันให้ไปเลยเต็มๆถังนะคะ ลูกค้า อ่ะมาเริ่มกัน มาต่อกันนะคะ มาต่อกันที่ตัว ล้อนะคะ ล้อก็ล้อเดิมจากโรงงานเลยค่ะนะ ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นน็อตห้ารูนะคะ แล้วก็ยางนะที่ลูกค้าได้ไปคันนี้เป็นยางดันลอปนะคะ รหัสยางเป็นรหัส หนึ่งแปดห้าทับ หกห้า อาร์ สิบห้า นะคะสำหรับคันนี้ สัปดาห์ยางคันนี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง ปี สิบแปด นะคะ แต่เหมือนไม่ค่อยได้วิ่งนะคะสำหรับตัวยางนะ ดอกยางยังเหลือๆอยู่เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คนะคะ โช้คเดิมจากโรงงานเลยนะ รายละเอียดคันนี้สีแดงนะคะ สีแดงสดสวยงามมากๆ แล้วก็แดงไม่น่าเกลียดนะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวเขาติดมาให้ข้างแก้มแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีแดงนะ คันนี้ติดฟิล์มให้แล้ว แล้วก็คิ้วกันสาดมีมาให้พร้อมนะคะ มือจับเนี่ยก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะอ่ะเดินถอยมาให้ลูกค้าเห็นในมุมนี้กันบ้างนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ฝากระโปรงท้ายนะคะ ดวงไฟนะคะก็ได้เป็นดวงไฟ แอล อี ดี แบบนี้ไปนะ ดวงไฟเขาเนี่ยจะเป็นนี่ ลักษณะค่อนข้างที่จะเต็มดวงเลยนะคะ เห็นแต่ไกลเลยนะ คันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดแล้วนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนแบบนี้ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ มีมาให้ที่กระจกด้านหลังนะคะ แล้วก็กระจกด้านหลังของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มบานเลยนะ สวยงามนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่ เดี๋ยวเราไปดูภายในคันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับภายในเจ้าคันนี้เนี่ยภายนอกสีดาสีขาวเอสขออภัยค่ะสีแดง พูดสีไม่ถูกเลยนะ ภายนอกสีแดงข้างในคุมโทนดำนะคะ ตัดกันสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายละเอียดบานประตูสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างก็คือเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ หัวน็อตไม่รวมไม่ขยับนะคะนี่ สวยงามนะ อืม ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาดูรถด้วยตนเองโทรหาหนูเล็กเลยค่ะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ เราจะได้ standby รอลูกค้าเนาะเผื่อลูกค้านัดวันเวลาหลังเลิกงานอย่างเงี้ยก็เข้ามาได้นะคะ หนูเล็กจะได้อยู่รอนะ บริเวณคอนโซลนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ สวยงามนะคะ ได้หน้าจอด้วยแล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์แบบ manual นะคะ ปรับสี่ระดับนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ คันนี้ได้ไปเป็นเบาะ ผ้านะคะ เบาะผ้าปรับเลื่อนเองแบบนี้ โอ้โห ดูความใหม่ของเขานะ ม่านบังแดดเนี่ย ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขามีแอร์ มีช่องแอร์ด้านนี้ให้ด้วยนะ งงเหมือนกัน ทำไมต้องมีแอร์อะไรเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดู แถวนั่งแถวที่สองกันบ้างนะคะ นี่ แถวสองนะคะ ความพิเศษของเขาก็คือแอร์แน่นๆเมื่อสักครู่นี้ให้ดูเลยนะ แอร์มากันสี่ตัวเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ แล้วคันนี้เขาก็มีการแถมพรม ติดตั้งมาให้แล้วนะ ในส่วนของเบาะพับปรับได้เลยนะคะ ปรับเรียบๆแบบนี้ไปได้เลยนะ ด้านหลังเนี่ย อันนี้เขามีการปรับเบาะเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หรือถ้าลูกค้าเนี่ยมีผู้โดยสารนะคะ ก็สามารถอ่ะตั้งได้แบบนี้เลย นะ แล้วก็แถวนั่งแถวที่สามอะค่ะ ก็อยากให้ผู้โดยสารตัว เล็กหน่อยอาจจะเป็นผู้หญิงหรืออาจจะเป็นเด็กนะคะ เพราะว่า เหมือนพื้นที่มันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึงนะ เพราะว่าในส่วนของขาเนี่ยน่าจะยืดได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้หนึ่งช่องนะคะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งเลยนะ ที่น่าใช้มากๆ ครอบครัวใดที่มี สมาชิกนะคะมากกว่าห้าท่านขึ้นไปเนี่ย ห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วราคาก็ดีด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวมาให้ดูในส่วนของฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะคะ เปิดให้ดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะการันตีโครงสร้างให้เลยค่ะบริษัทเพชรยนต์คัดรถสวยทุกคันนะคะ มาขายคุณภาพเกรดเอแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตหัวน็อตเดิมไม่หลวมไม่ขยับจุดเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ การันตีเลยความเดิมของคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบริเวณห้องเครื่องกันบ้างสำหรับห้องเครื่องนะคะคันนี้เครื่องขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะคะ ลูกค้าจ๋านะ อ่ะเท่าที่ลูกค้าเห็นก็คือสภาพนี้เลยนะคันนี้มีการทำความสะอาดทำสปาตัวเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีรอยฝุ่น รอยโคลนรอยเปื้อนแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็สภาพเครื่องนี้ก็มาเดิมๆเลยนะน็อตไม่หลวมไม่ขยับทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าพวกตะเข็บรอยแนวเม็ดอาร์คเนี่ยอยู่กันเรียงๆสวยๆแบบนี้เลยนะ อืม รายละเอียดฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมค่ะ เดิมทั้งคันนะคะคันนี้พูดคำว่าเดิมประมาณร้อยรอบนะคะเพราะเดิมจริงๆนะ นี่ปีก็สูงด้วยนะคันนี้ปีสองพันสิบเก้า รายละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดที่แจ้งว่าดูรถไม่เป็นนะ ก็สามารถเอาทีมช่างเข้ามาดูรถ ที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เราไม่ห่วงไม่กักแน่นอนนะคะ ยินดีนะคะ ให้ลูกค้าตรวจสอบเลย เพราะความเพื่อความโปร่งใสนะคะ นี่ อ่าบริเวณหัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะคันนี้ไม่เคยโดนชนหน้าหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ ดูจากคันหน้าเลยอยู่กันตรงๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวสรุปรายละเอียดกันอีกครั้งละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้รถ
ครั้งหนึ่ง
Suzuki Ertiga นะคะ ตัว หนึ่งจุดห้า จี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาตั้งขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้ผ่อนเพียง เก้าพัน บาทต้นๆเท่านั้นนะคะ เจ็ดสิบสอง งวด หรือลูกค้าเลือกเป็น แปดสิบสี่ งวดก็ แปดพัน กว่าเท่านั้นนะคะสำหรับรถมินิแวนขนาดเล็กแบบนี้นะคะพลาดไม่ได้เลย ครอบครัวใดนะคะ มีสมาชิกเกิน ห้า ท่านขึ้นไปเนี่ยห้ามพลาดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หากแจ้งว่ามาจากคลิปวิดีโอของหนูเล็กอย่าลืมนะคะ ต้องแจ้งว่ามาจากคลิปวิดีโอของหนูเล็กนะ รับไปเลยน้ำมันคันนี้เอาไปเต็มเต็มถังเลยนะคะ ไม่พอแถมไฟตัดหมอกนี่ คู่นี้ให้ไปเลยนะคะ แต่ต้องแจ้งนะว่ามาจากคลิปวิดีโอของหนูเล็กนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันลูกค้ากดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ